กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี แฟนช่องของทั้งช่องปู่นาค มหาลาภ เมื่อนี้เช้านี้เฮาก็มาพบกันเช้าของวันที่วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปดเป็นวันสุดเดือนเนาะวันสิ้นเดือนเนาะพี่น้อง อ่า ส่งท้าย อืม เลขลาวมื้อนี้พี่น้องโอ้ยขั้นดังพี่น้องเอ้ย เป็นวัดได้เพิ่งหน้าซ่อนอยู่ตลอดแต่ว่าเป็นจังได อากาศหนาวลมพัดดีๆไม่ได้เป็นรถโอ้ยจะจะไปเซ็ตอะไรมาทางใดๆเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องทั้งหลาย อ่าที่อยู่ทางกรุงเทพก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องป้องปายทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะตึกถล่มแผ่นดินไหว มันก็เป็นเรื่องภัยธรรมชาตินำเนาะพี่น้องเนาะเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้เมื่อเฮาอยู่ใต้ฟ้า เหมือนเขาอยู่ใต้ฟ้านั่นน่ะอย่ากลัวอะไรกับฝนพี่น้องเออ ปู่นาคคือกันล่ะดีว่าปู่นาคอยู่สันโน้นเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ยินบ่ได้สั่นบ่ได้อีหยัง แต่มันสำบาย ฝนก็ตกอ้อมข้างอยู่เด้ มาหอดลานทำนี่ซ้ำเหี่ยวจักจั่นนี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ยจากมันเป็นจังได อืมก็ยังว่า เอ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกัน มื้อนี้ก็เลขลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อปู่นาคบ่ได้ว่าก็บ่สบายสิเลยพี่น้องก็บ่ได้จัดรายการให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลูกเขาได้เบิ่งกันได้ฟังนำกันเพราะว่าปวดจมูกหลาย ปวดดังมาก <laughs> แต่ว่าน้ำพี่น้องนี่ก็เกิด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 ที่นี่แหละ ผู้ลางคนก็ถามหาเลขไงปู่นาค เลขไงปู่นาคจะลงให้คืนนี้ตอนกลางคืนพี่น้อง สีท้ายทอดอ่าสีอัดคลิปไว้ให้พี่น้องตอนกลางคืนนะพี่น้องเด้อ ประมาณห้าทุ่มหกทุ่มได้แล้วก็สิมาบอกพี่บอกน้องแต่ที่แน่ปู่นาคปล่อยไปแล้วเลขไห เจ็ดเจ็ดสองปู่นาคปล่อยไปแล้วเลขไหเจ็ดเจ็ดสองพี่น้อง แต่ว่าทีมซีหนึ่งไว้บ่ได้เพราะซีหนึ่งเขาหันปู่นาคอัดเต็มที่ บ่ออกพี่น้องไปออกเลขออมสิน อ่าปู่นาคให้เจ็ดเจ็ดสองกับสี่หนึ่งไว้ก่อนแล้วนะพี่น้องสำหรับเลขลาว อ๋อจะสำหรับเลขไทยนะพี่น้องนะ ส่วนเลขลาวแล้ววันนี้พี่น้องก็เตรียมกระดาษกับปากกาไว้เหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องบอกกับพี่กับน้องจากสามนาทีเพราะมันผ่านเกณฑ์เขาก่อนพี่น้อง ซาหลายเขาก็บอกให้เขาผ่านเกณฑ์เนาะพี่น้องเนาะมันก็ยุ่งกันยากนะอย่างน้อยๆต้องห้านาทีหกนาทีขึ้นไป ฝนตกบ่น้อพี่น้อง ลานทำแล้วแผ่วๆสั่นละ ฝากถึงพี่ถึงน้องเด้อผู้ใดอยากได้ ชุดมินิคอนเสิร์ตพี่น้อง อ่าปู่นาคก็มีเวทีเครื่องเสียง ฟืนไฟครบเสร็จพุ่นละ เนาะพี่น้องเนาะไว้รับใส่การใส่งานใส่พี่ใส่น้อง นำทีมโดยหัวหน้าฟู่พี่น้อง ปู่นาคก็มีหน้าที่ไปนั่งคุ้มเครื่อง อืมพา ลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ดไปเพราะได้แบ่งกันใส่แบ่งกันหาแบ่งกันทิพเงินคำมันหายากฝากปลาบักเงาคืออีพอว่าสมัยตะกี้ เดือนนี้นั่งจมโป้มอยู่พี่น้อง สมัยตะกี้ละช่วงนี้ละโอ้ยแล่นหาบวงสรวงกันจักว่าเป็นยังไงช่วงนี้ปีนี้มานี่บ่ค่อยได้บวงสรวงพี่น้อง อ่ามีไปบวงสรวงงานลูกอันน่ะงานลูกงานเต้าละงานทางอื่นไม่ได้ไปพี่น้องไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะพี่น้องเนาะเป็นเป็นน้ำบ้านน้ำเมืองเขานี่แหละเป็นน้ำข้าเจ้าน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอากระดาษกับปากกามาจดเอาเด้อมื้อนี้ปู่นาคปล่อยให้เป็นแนวทาง ปล่อยหนึ่งหกสี่นะพี่น้องเด้อ เลขลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด หนึ่งหกสี่ ไปสลับซับว่างกันเอาเด้ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่หกหกสี่เป็นตัว เนาะพี่น้องเนาะ อ่านั่นแหละเอาไปแล้วพี่น้องนะหนึ่งหกสี่ หกหนึ่งหนึ่งหกหกสี่สี่หกหนึ่งสี่สี่หนึ่ง สลับซับว่างกันกันไปมาอยู่ในเลขสามตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อเอาใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยพี่น้องเด้อกดกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี แฟนช่องผู้เขามาติดตามใหม่ๆกับพี่น้องก็ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเล็กๆให้กำลังแรงใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่อยู่น้ำปู่นาคมาสี่ปีห้าปีแล้ว นะโดยปะบ่ปะบ่ลาบ่ไล่ช่องปู่นาคเป็นช่อง ที่บริบ่คได้เฮ็ดได้พี่น้องโดนๆคนเฮ็ดที่นึงบ่ได้แล่นหาบ่ได้เกาะกระแสของใครอยู่เฉพาะตัวคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะขนาดลูกศิษย์ลูกหาเจ้าของว่างเขาเขามาเฮ็ดดิ พี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นบ่เป็นหยังเอ้าให้พี่น้องเฮงมันมาละลำเรื่อยๆนะมื้อนี้พี่น้องเด้อหนึ่งหกสี่ สี่หกหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งหกสี่สี่หกอ่ะสวัสดีครับ